สวัสดีครับรายการรอบภูมิภาคในวันนี้ครับพาคุณผู้ชมลงพื้นที่มาอยู่ที่ตำบลภูเขาทองอำเภอสุขีรินจังหวัดนราธิวาสครับในวันนี้พามาดูศูนย์การเรียนรู้เกษตรกรต้นแบบนะครับของลุงสุขในพื้นที่อำเภอสุขีรินแห่งนี้นะครับที่สามารถเป็นแบบอย่างในเรื่องของการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่รวมถึงการทำการเกษตรต่างๆให้กับพี่น้องในพื้นที่ตรงนี้ได้เป็นอย่างดีครับส่วนเรื่องราวจะมีความน่าสนใจอย่างไรนั้นเราไปติดตามได้จากรายการรอบภูมิภาคในวันนี้ครับ และในวันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับลุงสุขนะครับซึ่งลุงสุขมีการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไรและในแต่ละวันครับลุงสุขนำผลผลิตทางการเกษตรไปขายหรือไปแบ่งปันให้กับใครนั้นซึ่งที่ผ่านมานะครับช่วงสถานการณ์โควิด -19 ลุงสุขได้ผ่านพ้นวิกฤตตอนนั้นไปได้อย่างไรนะครับไปติดตามได้จากรายการในวันนี้ครับ
ในโควิดที่ผ่านมาผมบอกเลยว่า ไม่กระทบ ทั้งสิ้นเลยในเรื่องแหล่งอาหาร เพราะผมสร้างแหล่งอาหารไว้หมดแล้ว ตามที่พ่อสอนไม่ผิดพลาด แล้วมีความสุขจริงๆมีทั้งผักทั้งไก่ทั้งเป็ด ทั้งอาหารสมบูรณ์แล้วเดินดูรอบบ้านได้เลยครับ แล้วก็เรื่องปุ๋ยท่านเห็นไหมครับผมทำปุ๋ยทีเป็นครึ่งตัน แล้วลดต้นทุนขนาดไหนสมมติมังคุดราคาถูกแต่ต้นทุนเราลดเราก็เกิดรายได้ ภูมิคุ้มกันเรามีหมดเพราะฉะนั้นสิ่งที่ว่าตอนโควิดมาไม่ต้องไปไหน3 เดือนผมบอกเลยค่าใช้จ่ายผม ลดมากเลย พอกินแต่บริเวณรอบบ้าน แล้วยิ่งสปก.มา ศูนย์เรียนรู้แล้วก็ตอนนี้ผมเป็นเกษตรกรต้นแบบอะไรเขาเรียก smart farmer แล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับชุมชนแล้วก็ถ่ายทอดชุมชนเมื่อกี้ผมก็ไปถ่ายทอดให้กับชุมชนในชุมชนว่า เขาจะทำปุ๋ยลดต้นทุนเพราะตอนนี้ผมบอกแล้วว่า ถ้าหากว่ารอพืชเศรษฐกิจเราอยู่ไม่ได้ ต้องเอาหลักปรัชญาของพ่อหลวงยามวิกฤตเหล่านี้มาใช้แล้วท่านจะอยู่อย่างมีความสุขอย่างผมในครอบครัวมีความสุขจริงผักก็ไม่ต้องซื้อปลาก็ไม่ต้องซื้อทุกอย่างเราสร้างภูมิคุ้มกันไว้หมดแล้วแหล่งอาหารจะรวมสามารถเลี้ยงรับรองได้เลย
เมื่อกี้เราได้ฟังลุงแล้วนะครับ ถึงที่มาที่ไปแล้วก็จุดเริ่มต้นของการทำการเกษตรของลุง ว่าลุงเนี่ยมีแรงบันดาลใจมาจากไหน
ครับครับ
มีจุดเริ่มต้นมาจากอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ในวันนี้ข้างหน้าของเราก็จะมีผักนานาชนิดเลย ซึ่งอันนี้ลุงปลูกเองหรือเปล่าครับ
ก็ปลูกเองครับที่บ้านทั้งนั้นเลยครับ
ปลูก โอ้นึกว่าไปซื้อตลาดมา
ไม่ได้ซื้อเลย
<laughs>
ไม่เน้นซื้อของผม
ครับ
เน้นปลูกเองกินเอง
อืม
ครับเน้นซื้อไม่ซื้อ
อย่าง
สตอก็ในสวน
ครับ อย่างผักเนี่ยครับลุงปลูกกี่ชนิดครับในพื้นที่ของลุง
ผักนี่ก็มีทั้งผัก กินใบ
อืม
แล้วก็ทั้งผักรัวกินได้
ครับ
มีผักพื้นบ้านแล้วผัก กาดกินใบมีรวมนานาชนิดแล้วก็ผักสมุนไพร ที่มาจิ้มน้ำพริกที่มาใช้กิน
ครับ
กับน้ำพริกได้
อืม
มีสารพัดผักต้นเหลียงอะไรต่างๆผักเปกาต้นหอมเนี่ย
ในช่วงวิกฤตโควิดที่ผ่านมาเนี่ยครับ ลุงได้นำ พืชผักทางการเกษตรของลุงเนี่ยครับ มาใช้ในครัวเรือนของลุงยังไงบ้างครับ
คือในช่วงยุคโควิดผมบอกเลยว่า ผักผมสับพรั่งเต็มไปหมด
อืม
แล้วก็ใช้มาประกอบอาหาร
ครับ
แล้วก็แบ่งปันให้กับ คนที่มาที่ศูนย์
ครับ
นะครับก็แบ่งปัน ไม่ค่อยเน้นขายเท่าไหร่
อืม
พอเหลือจริงๆก็ขาย แล้วก็โดยเฉพาะผักที่ผมปลูกนี่ผักปลอดสารพิษ
ครับ
ไม่มีสารเคมีปุ๋ยทำเองจากมูลสัตว์ แล้วก็ผักนี้จะใช้มาวิถีชีวิตในการกินทุกวัน
อืม
แล้วก็สามารถแบ่งปันแล้วก็ในครอบครัวในลูกเต้าอะไรต่างๆคน ที่มานี่ก็ได้แบ่งปันให้กันไปอยู่แบบวิถีบ้านๆแบบไม่คนตัวตั้งมีการแบบแลกเปลี่ยนสิ่งของแบบนี้ให้เขาเขาก็ให้เราเราให้เขาแบบนี้
ครับ อืม
ให้ไปให้มากัน
ครับ
แล้วก็อยู่มีความสุขครับแล้ว ก็ชาวบ้านมาเห็นแล้วว่า ระหว่างที่โควิดเหล่านี้ จะเห็นว่าศูนย์เรียนรู้ของผมนี่จะผักกินต่อเนื่องตลอด
ครับ
และจะมีของกินครบวงจรร้านค้าไม่ได้เป็นหนี้ร้านไหนเลย
ครับ อืม
เราอยู่แบบ อยู่พอ กินตามที่มีพอใจในสิ่งมีอยู่
ครับ
นะครับอย่าไปเบียดเบียนตัวเอง
<laughs>
ผม ได้เข้ามาในพื้นที่ของอำเภอสุขิรินนะครับตั้งแต่ปี 58 นะครับแล้วก็ มารับ นโยบายจากผู้บริหารก็คือให้มารับผิดชอบในเรื่องของ งานสปก.ซึ่งตอนนั้นก็คือเราได้มีคณะ นะครับของอำเภอร่วมประชุมในการคัดเลือก พื้นที่ในการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรหรือสปก.ของอำเภอสุขิรินนะครับซึ่งทางคณะกรรมการนะครับได้มีมติร่วมกันนะครับในการเลือก ลุงสุขนะครับ ในการจัดตั้งพื้นที่ให้เป็นสปก.เป็นต้นแบบในการเรียนรู้เนื่องจากลุงสุขเนี่ย เป็นปราชญ์ของจังหวัดนราธิวาสแล้วก็ เป็นต้นแบบในการทำการเกษตรดั้งเดิมอยู่แล้วแล้วก็ได้เห็นประสิทธิภาพของลุงสุขนะครับเห็นศักยภาพนะครับเราจึงเลือกที่จะมาตั้งที่บ้านลุงสุขนะครับหลังจากนะครับที่เราได้ตั้ง เป็นมีมติในการตั้งสปก.ที่หมู่2ภูเขาทองหรือที่บ้านลุงสุขตรงนี้นะครับเราก็ได้ประชุมคณะกรรมการ แล้วก็จัดตั้งคณะกรรมการสปก.ของอำเภอนะครับแล้วก็ได้ ผ่านเวทีวิเคราะห์นะครับในการ ว่าเราจะกำหนด ลักษณะการเรียนรู้ของสปก.ของอำเภอสุขิริน เป็นฐานเรียนรู้อะไรมั่งนะครับแล้วก็หลักสูตรในการเรียนรู้อะไรมั่งนะครับซึ่งเราเน้นหลักๆของสปก.ที่นี่ก็คือ เรื่องการลดต้นทุนและก็การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตนะครับ2ประเด็น ในส่วนของฐานเรียนรู้ของสปก.อำเภอสุขิรินนะครับ ประกอบด้วย5ฐานเรียนรู้นะครับคือ ฐานเรียนรู้ที่1นะครับซึ่งเป็นฐานเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับซึ่งหน่วยงานบูรณาการก็จะประกอบเกษตรประมงปศุสัตว์นะครับเราจะมีทุกด้านนะครับในเรื่องของ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับในการ สร้างให้เกษตรกรสามารถมีรายได้มีอาชีพนะครับ ในส่วนที่ว่าหลังจากเราทำอาชีพหลักก็คือทำสวนในช่วงที่ไม่มีผลผลิตออกตรงนี้เราก็สามารถนำเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ในส่วนทางเรียนรู้ที่2ก็คือเป็นเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตโดยพัฒนาโดยร่วมกับพัฒนาที่ดินนะครับในการวิเคราะห์ดิน แล้วก็ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยตามการวิเคราะห์ดินในการมาปรับใช้ในสวนของเกษตรกรนะครับสามารถเป็นต้นแบบนะครับในการผลิตปุ๋ยใช้เอง ในส่วนของฐานเรียนรู้ที่3นะครับเป็นฐานเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตมังคุด คุณภาพนะครับ ตรงนี้นะครับเนื่องจากพื้นที่ของอำเภอสุขิรินเราเนี่ย มีมังคุดนะครับเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็เป็นพืชเศรษฐกิจหลักนะครับของ อำเภอสุขิรินรองจากยางพารานะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ได้มีกลุ่มนะครับการรวมกลุ่มทำมังคุดแปลงใหญ่นะครับซึ่งเราได้ดำเนินการตั้งแต่ปี 59 นะครับ แล้วก็ ตอนนี้แปลงใหญ่ของเราก็มีตลาดที่ชัดเจนก็คือสามารถส่งออกได้แล้วก็เป็นพืชที่ว่า ถ้าเทียบกับทางนราธิวาสหรือ3จังหวัดเนี่ยของเรามังคุดเป็นราคาที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นมังคุดภูเขา เป็นซึ่งเป็นที่ต้องการของตลาดโดยส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ฐานเรียนรู้ที่4นะครับ เป็น ฐานเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้สารชีวพันธุ์หรือการป้องกันการกำจัดศัตรูพืชนะครับตรงนี้เราทำพืชสามนี้คือเราต้องมี ในการดูแลการป้องกันนะครับตรงนี้แล้วก็ฐานเรียนรู้ที่5นะครับเป็นการใช้น้ำ อย่างรู้คุณค่านะครับก็คือเราจะสอนเกษตรกรให้เกิดการ รัด น้ำรัดป่าตรงนี้เพราะว่าในพื้นที่ของ สุขิรินเราเนี่ยเป็นพื้นที่ป่าแล้วก็เป็นป่าต้นน้ำนะครับ เราก็เลยมีฐานเรียนรู้ในการใช้น้ำยังไงให้ประหยัดที่สุดนะครับ เกษตรกรที่สนใจหรือนักท่องเที่ยวนะครับที่ผ่านมาทางภูเขาทองนะครับก็สามารถมาแวะนะครับที่ศูนย์เรียนรู้สปก.ของเราซึ่งจะเป็นทางผ่าน ในการไปวัดพระธาตุแล้วก็หลายๆจุดรอบๆข้างกันเป็นจุดท่องเที่ยวของเราแล้วก็ ถ้าจะมาติดต่อสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานเกษตรหรือว่าทางลุงสุขโดยตรงนะครับ
ลุงสุข คือเป็นไอดอลในเรื่องของเกษตรกรตัวอย่างของ อำเภอสุขิรินเพราะว่าลุงสุขเนี่ยจะเป็นทั้ง ปราชญ์ของอำเภอสุขิรินแล้วก็เป็นผู้นำทางด้านการเกษตรของหลายๆกิจกรรมนะครับทั้งด้านของ เกษตรด้านของการพัฒนาที่ดินด้านของประมงด้านของปศุสัตว์นะครับลุงสุขจะเป็นผู้นำของทุกๆเรื่องที่เกี่ยวกับด้านการเกษตรของอำเภอสุขิรินเลยครับ ถ้าว่าเป็นกิจกรรมที่สนับสนุนในส่วนของลุงสุขนะครับก็จะเริ่มมาตั้งแต่ประมาณปี 57 ที่ทางกรมส่งเสริมการเกษตรมีนโยบายในเรื่องของศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรนะครับ จากนั้นก็คือเราก็จะให้ลุงสุขเดี๋ยวเป็นเกษตรกรต้นแบบ ในการที่จะถ่ายทอดความรู้ในเรื่องของโดยเฉพาะของอำเภอสุขิรินเนี่ย สินค้าหลักของอำเภอสุขิรินก็คือมังคุด เราก็จะให้ลุงสุขเนี่ยเป็น ต้นแบบในการถ่ายทอดความรู้เรื่องการพัฒนาคุณภาพ การผลิตมังคุดนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นปีถัดมาก็จะมีกิจกรรมที่เข้ามาเพิ่มเติมนะครับทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง ในเรื่องของ การเชื่อมโยงกับการตลาดเพราะว่าหลังจากปี 57 เป็นต้นมาเนี่ยก็จะมี ปี59เนี่ยจะมีในเรื่องของแปลงใหญ่เข้ามานะครับทีนี้ ส่วนของแปลงใหญ่นี้ก็จะเชื่อมโยงกับส่วนของสปก.หรือว่าศูนย์เรียนรู้นะครับเพราะที่สปก.เนี่ยจะเป็นแหล่งในการเรียนรู้แล้วก็นำ สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากสปก.เนี่ยไปสู่การปฏิบัติที่แปลงใหญ่แปลงใหญ่เนี่ยจะเป็นการรวมคนรวมสินค้าเพื่อจัดการด้านการตลาดนะครับเมื่อมีการรวมคนแล้วรวมสินค้าแล้วจะทำให้มีในเรื่องของอำนาจต่อรองในการจำหน่ายผลผลิตหรือว่าในส่วนของการ ช่องทางการตลาดที่มีมากขึ้นจากที่ลุงสุขได้เป็นต้นแบบ ของในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงที่นี่เพราะที่นี่เนี่ยจะมีฐานอยู่ฐานหนึ่งในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เมื่อลุงสุขได้ทำเศรษฐกิจพอเพียงเสร็จแล้วส่วนหนึ่งก็คือ ในกิจกรรมที่มีหลากหลายเนี่ยกิจกรรมหนึ่งที่เป็นกิจกรรมที่สามารถเห็นได้ชัดเจนก็คือในเรื่องของการปลูกพืชผักนะครับโดยเฉพาะของลุงสุขได้เป็นตัวอย่าง เนื่องจากของอำเภอสุขิรินเนี่ยเราจะมีฝนตกชุกนะครับลุงสุขก็เลยได้นำเทคโนโลยีในเรื่องของการใช้พลาสติกคลุมแปลงผักมาใช้ จุดนี้จะเป็นจุดที่ทำให้เกษตรกรหลายๆท่านเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้เพราะว่าการที่มี ฝนตกชุกในพื้นที่ของอำเภอสุขิรินแล้วก็มันจะเป็นอุปสรรคในการปลูกพืชผักเพราะว่าถ้าฝนตกชุกเนี่ยมันจะทำให้พืชผักเจริญเติบโตได้ไม่ดีใช่ไหมครับลุงสุขก็เลยได้นำเทคโนโลยีตัวนี้มาใช้ ทำให้ลุงสุขมีผักต่อเนื่องตลอด ถึงแม้ว่าฝนจะตกหนักอย่างไรลุงสุขก็มี พืชผักออกจำหน่ายออกใช้ออก คือทำให้มีพืชผักไว้บริโภคตลอดปีนะครับแล้วก็ จุดนี้แหละครับที่จะทำให้ ถึงแม้ว่าวิกฤตโควิด จะรุนแรงหรือว่าจะยาวนานขนาดไหน ถ้าลุงสุขใช้ในเรื่องของการ เศรษฐกิจพอเพียงในเรื่องของการปลูกผัก ที่หมุนเวียนอยู่ตลอดอย่างเงี้ยก็จะทำให้ความมั่นคงของอาหารของจุดเนี้ยจะทำให้มีความมั่นคงทางด้านการอาหารแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเกษตรกรที่อยู่บริเวณรอบๆเนี่ยสามารถเข้ามาดูเป็นตัวอย่างแล้วก็เอากลับไปใช้ณบ้านของตัวเองได้ครับตรงนี้ก็คือจะทำให้ลุงสุขเป็นตัวอย่างที่ว่าสามารถผ่านพ้นจากวิกฤตโควิดนี้ไปได้ครับผมสิ่งที่การันตีความสำเร็จของลุงสุขนะครับ ก็ตั้งแต่มีการประกวด Smart Farmer เอ่ยมีการประกวดแปลงใหญ่เอ่ยมีการประกวดสปก.ดีเด่นเอ่ยเนี่ยลุงสุขก็ได้รางวัลมาหมดแล้วสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่การันตีได้ว่าสิ่งที่ลุงสุขทำมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ สามารถ นำไปเป็นเยี่ยงอย่างนำไปเชิดชูนำไปทำให้หลายๆขั้นที่อยากจะเข้ามาศึกษาเรียนรู้ตรงนี้ ได้เข้ามาดูเป็นแบบอย่างได้นะครับแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยของลุงสุข ที่ว่าจากเรื่องของการถ่ายทอดความรู้แล้วเรื่องอะไรแล้วสิ่งหนึ่งของลุงสุขก็คือความมีน้ำใจนะครับช่วงโควิดเนี่ยลุงสุขปลูกผัก ส่วนหนึ่งขายส่วนหนึ่งแจก เวลามีกิจกรรมในพื้นที่เนี่ย ลุงสุขได้เข้าไปแจกพืชผักที่ลุงสุขปลูกผมว่าสิ่งนี้แหละครับที่จะทำให้ ความยั่งยืนของชุมชนความ ทำให้ ถ้าชุมชนร่วมกันอย่างนี้แล้วผมว่าวิกฤตโควิดอะไรก็สามารถผ่านไปได้นะครับก็ น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ลุงสุขสามารถยืนหยัดอยู่ตรงนี้แล้วก็เป็นบุคคลที่น่า ยกย่องนะครับน่าเชิดชู
สำหรับวิถีพอเพียงที่ผมได้เรียนรู้ก็คือครอบครัวเราเริ่มจากยากจนมากๆและสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ก็คือผมเป็นลูกคนเล็กผมได้รู้ทุกอย่าง ได้รู้ในเรื่องความลำบาก ในทุกๆเรื่องแล้วก็ทุกอย่าง มันทำให้เราซึมซับมาตลอดแล้วก็ เราไม่อยากอยู่ในจุดนั้น ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ผมมีแรงบันดาลใจในการทำทุกอย่าง ในเวลาผมทำทุกอย่างผมจะมีการวางแผนในทุกๆเรื่อง แล้วก็สิ่งที่ผมนำไปใช้ได้จริงๆเลยก็คือการทำบัญชีครัวเรือน สำหรับการทำบัญชีครัวเรือนผม จะ เริ่มทำมาตั้งแต่เด็กแล้วแหละ ผมจะทำมาตั้งแต่เรียนแล้วก็เข้ามหาลัยแล้วก็ พอมาเป็นครูผมก็ยังทำอยู่ ผมจะใช้วิธีการคือ ผมจะไม่เปิดบัญชี3บัญชีผมจะไม่เปิดบัญชีเดียวผมใช้3บัญชี บัญชีแรกก็จะเป็นบัญชี ที่เราต้องใช้รายวันบัญชีที่2ก็จะเป็นบัญชี ยามเอามาใช้ยามฉุกเฉิน ส่วนบัญชีที่3ก็จะเป็นบัญชีเก็บที่เก็บไว้เลยเพื่อไว้ใช้ในอนาคต ผมจะทำแบบนี้ตลอด ซึ่ง มันช่วยได้เยอะ มันเป็นวิธีการอุดรูรั่วของเราด้วยนะครับเป็นวิธีที่ดีสำหรับผม แล้วก็แนวคิดที่ผมได้มาทำก็คือ ผมเอาแนวคิดในการวางแผนก็คือพ่อจะทำทุกอย่างจะมีการวางแผนในทุกๆเรื่อง แล้วก็ผมเอานั่นแหละมาใช้ครับส่วนที่ผมชอบส่วนใหญ่ผมชอบโดยรวมผมชอบในเรื่องของธรรมชาติ ผมชอบ ไม่ว่าปลูกผักผมก็ชอบเพราะแม่ผมเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วซึมซับมาแล้วก็ในเรื่องบ่อปลาทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติผมรู้สึกอุ่นใจแล้วก็รู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่มาบ้านนะครับสำหรับการทำเกษตร ผมมันเป็นจุดเริ่มต้นของผมเลยแล้วผมก็คิดว่าบั้นปลายชีวิตผมก็คงทำแน่ แต่ วิถีชีวิตของผมปัจจุบันนี้ผมซึ่งผมจบเอกดนตรีผมชอบในเรื่องของทางดนตรี ผมนำแนวคิดพวกนี้ไปปรับใช้ได้ครับ ผมก็ภูมิใจมาตั้งแต่เด็กแล้วผมเห็นการใช้ชีวิตแบบนี้ เราเริ่มจากครอบครัวที่ยากจนพ่อได้สอนทุกอย่าง ผมตามพ่อมาตั้งแต่เด็กแล้วก็นั่งรถเครื่องตามพ่อไปเป็นวิทยากรบ้างจัดรายการวิทยุบ้าง ทุกอย่างที่ผมได้มาจากพ่อหมดทุกอย่างในเรื่องของการพูด ผมเอาไปปรับใช้ในการสอนเด็ก ในเรื่องของการ ควบคุมวงดนตรีผมก็เอาหลักแนวคิดนี่แหละไปปรับใช้โดยการวางแผนทุกอย่างในทุกๆเรื่องครับ คำว่าพอเพียงผม ในความคิดของผมก็คือความพอประมาณก็คือทำทุกอย่าง ทำยังไงก็ได้เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองสร้างภูมิคุ้มกันให้กับครอบครัวไม่ให้เราเดือดร้อน ผมว่าปัจจัยหลักก็คือ เรามีความสุขกับสิ่งที่เรามีอยู่แค่นี้ครับ
เริ่มต้นที่ได้มาทำการเกษตร ผมบอกเลยว่า ผม ได้ ไปศึกษาไปเที่ยวมาไปเห็น เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง หลักปรัชญาของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ได้ไปศึกษางานที่ หลายที่นะครับต่างจังหวัด แล้วก็แรงดลบันดาลใจอยากให้ทำเพราะว่า เห็นเขาทำมาแล้วเขาอยู่อย่างมีความสุข อีกอย่างหนึ่งโดยเฉพาะผมเป็นเกษตรกร รายได้ มันก็ไม่ดีเท่าที่ควร เพราะว่าการทำเกษตรนั้นมันผันปรวนไปทุกสถานการณ์นะครับ บางทีก็มีรายได้บางทีก็ไม่มีรายได้ มันก็ไม่ปฏิปต่อที่นี้ผมได้อ่านได้ดูงานเรื่องหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวง รัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านได้สอนหลักปรัชญา ที่ชัดเจนเป็นรูปธรรม แล้วก็ผมก็ได้ศึกษาอย่างจริงจังจริงใจในเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตั้งแต่หลักแนวคิด หลักปรัชญา หลักเศรษฐกิจ ในหลักของ สังคมสิ่งแวดล้อมต่างๆอยู่ครบวงจร ในของเศรษฐกิจพอเพียง แรงดลบันดาลใจที่ผมอยากจะทำก็คือ เห็นแล้วเศรษฐกิจพอเพียงคือมันมีความสุข ประทับใจที่ว่าพ่อหลวงท่านสอนว่าการจะทำอะไรก็แล้วแต่ ให้มองตัวเอง ให้มองที่เราถนัดในเรื่องที่เราทำ ถ้าเรื่องที่เราไม่ถนัด เราทำก็ไม่สำเร็จเพราะเราไม่ถนัด ทีนี้ผมได้แนวคิดอย่างนี้ก็ เอาตามที่พ่อหลวงสอน เริ่มแรกนะครับ ก็ทางธ.ก.ส.ส่งไปดูงานเกี่ยวกับในเรื่อง ของข้อมูลการทำแผนแม่บทที่ไม้เรียงของลุงยงนั่นแหละ ที่แรงบันดาลใจครั้งแรกที่ผมจะอยากจะทำมาเพราะว่าผม ชอบถนัดเรื่องข้อมูล แล้วก็ชอบถนัดในเรื่องที่ว่า เราทำยังไง ที่เราลดค่าใช้จ่าย แล้วเราทำยังไงที่จะต้องเพิ่มรายได้ แล้วเราทำอย่างไร จะให้เรามีการประหยัด แล้วเราทำอย่างไร ให้เรามีการเรียนรู้ แล้วก็ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและพร้อมกับเอื้ออาทรสิ่งเหล่านี้ทำให้อยู่ในความประทับใจของผมมาก เพราะของผมได้ศึกษา เพราะผมเชื่อมั่นว่าการทำอะไรแต่ถ้าเราทำเศรษฐกิจพอเพียงเราต้องศึกษาเศรษฐกิจพอเพียงให้รู้จริง ให้เห็นจริงแล้วก็ทำจริง ภรรยาผมทำตั้งแต่เริ่มแต่งงานมาชอบปลูกผัก ไม่ชอบซื้อเขากิน ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา แต่ระบบการวางแผนชีวิตนั้นเรายังไม่เข้าใจ พอไปถึงดูเรียนรู้ จากศูนย์ต่างๆอ๋อการวางแผนชีวิตก็คือการกำหนดแนวทางของเรานั่นเองแต่ผมชอบการทำบัญชีครัวเรือน นะครับ พอทำบัญชีครัวเรือนรายรับรายจ่ายผมมาทำแต่ไหนแต่ไรมาส่วนใหญ่ผมจะทำมีไดอารี่มาโดยตลอด สมัยผมก่อนพกไดอารี่ไม่มีมือถืออะไรทั้งสิ้น จดอะไรใช้จ่ายอะไรทำอะไรแต่วันแล้วผมจะสรุปตัวเอง ว่าวันหนึ่งเราทำอะไรบ้าง ถ้าวันหนึ่งเราทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม แล้วใช้จ่ายอะไรบ้างที่เป็นประโยชน์ต่อครอบครัวใช้จ่ายอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ ตอนนี้รู้คุณค่าตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเศรษฐกิจพอเพียงเท่านั้นที่จะพาครอบครัวผมรอดแล้วรอดจริงๆรู้จักประหยัดรู้จักลดรายจ่ายรู้จักเพิ่มรายได้รู้จักสร้างภูมิคุ้มกันการลงทุนแล้วมีเหตุมีผลใครหลอกผมไม่ได้แล้วนะครับแล้วผมแสวงหาความรู้จนกระทั่งว่าอายุมากผมยังไปเรียนปริญญาตรี เรียนจากกศน.จบจากกศน.แล้วก็ต่ออนุจากอนุไปมหาลัยราชภัฏผมเรียนด้วยตนเองทั้งนั้นเรียนแบบว่าพาใจไปเรียน ไม่ได้เอาเงินตัวตั้งพ่อหลวงบอกว่าการทำอะไรแล้วแต่อย่าเอา เงินเป็นตัวตั้งถ้าเอาเงินเป็นตัวตั้งแล้วไม่ประสบความสำเร็จแน่นอน เอาใจเป็นตัวตั้งทีนี้จิตอาสาต่างๆผมเกิดขึ้นมาตั้งแต่ดลบันดาลใจตั้งแต่เริ่มแรก จึงจะได้เห็นภาพทุกวันนี้เพราะแรงบันดาลจากจิตอาสาผมนะครับ
และนี่ก็เป็นผลผลิตที่ได้มาจากสวนของลุงสุขนะครับ กินทุกอย่างที่ปลูก ปลูกทุกอย่างที่กิน เหลือก็แบ่งปันนะครับ นี่ก็เป็นแนวคิดของวิถีพอเพียงนะครับ ที่ทุกครัวเรือนสามารถนำไปใช้เป็นแบบอย่างได้ครับ ส่วนครั้งต่อไปรายการรอบภูมิภาค จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวอะไรนั้น ต้องรอติดตามชมในรายการแล้วละครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ